ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Minerva tarot แรนดอม1นาทีมีคำตอบ เขาคิดอะไรอยู่ เขาอาจจะเป็นคนที่มีอัตราค่อนข้างสูงนะคะ เป็นคนที่มีความแบบมุ่งมั่นในชีวิตในการงาน เป็นคนที่ so hot หรือว่ามีคนสนใจเขาเยอะนะคะ อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนา หรือว่ามีความแตกต่างกันค่อนข้างจะเยอะ แต่เขามีความชอบอะไรคล้ายๆกับคุณ เพราะงั้นตอนนี้นะคะ เหมือนเขาเริ่มจะลดอัตราในตัวของเขาเอง เพราะว่าเขารู้สึกว่าความรักนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ คุณอาจจะเป็นคู่ทวินกับเขา มีความที่เหมือนแล้วก็ต่างกันมากๆ ตอนนี้เขาเริ่มจะเห็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เริ่มจะเข้าใจชีวิตเข้าใจตัวเองมากขึ้น เขาอยากจะขออภัยหรือว่าขอกลับมาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อยากจะให้คุณให้อภัยเขา อยากจะให้กลับมารักกลับมาชอบกันเหมือนเดิม นี่คือสิ่งที่เขากำลังคิดอยู่ในตอนนี้นะคะ และเขาอาจจะหาเวลากลับมาพูดคุยกับคุณก็ได้ค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝาก Subscribe ไลค์แชร์แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ